เก็บมุมสาเลยลูกพี่ ดินยังอีกหลายเลย เดี๋ยวเราเก็บมุมสาก่อน สวัสดีครับ อยู่กับออมสินออนทัวร์พี่น้อง อยู่กับพี่มาร์คซิก HK 200 รุ่น 6 ให้รถหกล้อพักก่อน รู้สึกว่าจะวุ่นวายกันเหลือเกินเมื่อกี้นี่ วุ่นวายตอนนั้น ดำกับข้าเนาะ เก็บมุมสา ขุดไปขุดมาวันสิลูกน้อยๆ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ลูกใหญ่เติบ ขยายแต่ทางนี้ มุมทางนี้แล้วทีนี้แต่งอยู่ เราแต่งมันแล้ว เพราะดินมันขาดหลาย ดินไม่ มันเป็นสาเก่า มันแต่งบ่ได้คือทางนี้ ทางนี้เป็นสา ทางนี้มันแต่งใหม่ แต่งใหม่ เอาไว้ลูกพี่ ดินมันคือคูยาวๆ บางสันยับนี้เด้อ ดีๆ เนี่ยมันต้องดินแบบนี้ไปอัดไอ้หนทางนะ ได้การเลยนี่ ไปแกมาวางทางเงายาง คันใดสิมาแล้ววะ ยังไม่มาบ่ แกไม่เหวี่ยงมาทางนี้เลยพี่น้อง เหวี่ยงมาทางนี้ไม่ได้เด้อ นะ เอาบ่ดินแล้วว่า คันเอากระถอยมา คันเอาดินกระถอยมาแล้วว่า บอกผิดไปหลายคลิปเลยนะพี่น้องเด้อ เด็กก้าคันนี้ 195 เอง แต่แรง จะถึง 20 ก็เพราะคนนี่แหละ รถ 195 บวกคนซะอีก บวกคนซะอีก 60 สงสัยสิเป็นอัน 205 255 แรง บวกคนใส่น้ำเนาะ คันสีม่วงก็บอกผิดเหมือนกัน คันสีม่วงก็ 175 นี่ 175 คันม่วง 175 เพิ่งถามไปคนขับมาเมื่อกี้นี่ คลิปก่อนๆ ผมก็เดาเอาเนาะ เห็นมัน 20 ที่แน่ๆ บวกคนใส่น้ำพี่น้อง คันบวกคนขับใส่น้ำนี่กาย 20 อยู่ดอก บวกคนที่พร้อมนี่ ปรุงจะเรียบร้อยแล้วเอาได้ลูกพี่ ก็เลยก็ย่างตัว เกือบสุดปุ่มแต่บ่สุดเด้อพี่น้อง ลองเงือกๆคือกันแล้ววะ คือโอ้ แข็งอยู่เด้อพี่น้องไม่ใช่ว่าไม่แข็งเลยดินนี่ พี่เดก้าพี่เจ้าสิไปหลุมใดบอกเขาเด้อเดี๋ยวเขาจะนำไปเบิ่ง พี่เดก้า195บวกคนขับ เป็น255พี่มาร์คซิกนี่กระทนอยู่เด้พี่น้องเนาะ หลายปีแล้วเด้ เขาไปถึงรุ่น10แล้วนี่รุ่น6เขาไปฮอดรุ่น11แล้วรุ่น10หรือรุ่น11เลยบ่อยู่เดียวนี่ฮอดรุ่น11แล้วมั้ง ไป โอ้แกบ่อยู่อีดีอะ มาพี่ล้อโต เห็นล้อโตๆเนี่ยว่าจะเครื่อง195ที่ไหนเครื่อง175เอง เขาเก็บมุมได้งามเลยเก็บมุมซะฝีมือดีอยู่ แต่เราสิถาก เราสิถากขอบสาให้ บ่น่าสิพังนะ บ่น่าสิพัง เบิ่งเหลี่ยมนี่ บ่น่าสิพังหรอกเพราะเราสโลปหลายอยู่เราสโลปไปหลายอยู่ คันสโลปหน่อยนี่พังแท้ดินแน่นี่แต่นี้เราสโลปไปหลายอยู่ เราสโลปมุม มันจะลบมุมให้หลายแล้วก็กันพังลูกเพื่อดินพัง มาเบิ่งเหลี่ยมนี่มั่ง ดูเหลี่ยมนี้กันมั่งเรา ดินแข็งอยู่บ่พังดอก ร้องกึกๆเหมือนกันเลยเว้ย แข็งบ่แข็งก็ได้ โอ้ คนเราบ่เห็นกล้องบ่เห็นอะไรนี่ ไป ขอบ มาลูกพี่มา กล้องคนละขยับหน้าขยับหลังเลยพี่น้อง มันเลยบ่เห็นนะ มันเลยย้อนกับแสง ย้อนกับแสงตะเว็น ตัดสโลป กับผู้ตัดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นนี่พี่น้อง เป็นสาตรงไปเลยเด้ คือผมนี่ก็ห้วยตัดตรงอย่างเดียวแล้ว ตัดสโลปบ่เป็นเนาะ บ่เป็นในบ่อนคนขับรถแมคโครเนาะ นี่ต้องอาศัยประสบการณ์เลยพี่น้อง จัดหนักจัดเต็ม ทีมงานเสี่ยโอ นะมีแต่รถแมคโครนะรถร่วมเป็นของไทยบ้าน แต่คนขับฝีมือจัดจ้านอยู่ด้วย ไป เกาต่อลูกพี่เราคันหลัง ดูแกตัดสโลป แกสู้ตัดสโลปดู เอาเกาเล่มเดียวได้ตัดสโลป จะกล่องใส่บ่เหลี่ยมนี่ก็ตลอด เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ สายตาต้องดีเพราะพี่น้องคนขับรถแมคโครนี่ สายตาสมอง สองมือสองตีน มาใครจะมามา หนึ่งสมองสองตีนสองมือ ล้อโตๆน่าจะไปเอาเครื่อง95มาใส่นะจะได้การอยู่ แต่เป็นเครื่อง175เอง อาศัยล้อใหญ่ วัยรุ่นขับนะน้องอุ้ย ไม่ใช่อุ้ยสารคามดัมซิ่งเด้อ อันนี้อุ้ยขอนแก่น ดูรถหกล้อแล้วมาดูฝีมือคนขับแมคโครกันบ้าง สู้อาจารย์ปรุงค่อยได้บ่ คิวกว่าๆนะเด้อพี่น้องแต่ละอุ้มเนี่ย ไม่ใช่คิวเฉยๆคิวกว่าๆ ยังไม่พอ ยังไม่พอใจใส่อีกสักตักหนึ่ง แถม แถม เห็นว่าแกล้อใหญ่ก็ใส่เลาหลายว่าซั่น เลาล้อใหญ่เด้ แต่ว่าเครื่องเลาน้อยเนาะ ไป ข้างอยู่โตแล้วล่ะ ไป เก่า เก่า เก่าหน่อย เก่า เก่าถาก สำหรับคลิปนี้จบกันนะ ซิกนะพี่น้อง 200 รุ่น 6 คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะพี่น้องนะ นี่ จะถ่ายให้ดูที่เลย อีกที ทีพี่ อีกทีนะพี่ นี่ เยี่ยมกิ๊บ อีกทีนึงลูกพี่ นี่ วิธีการเก็บข้างต้องทำอย่างนี้ เดี๋ยวว่า โอเคนะพี่น้องนะ สวัสดีครับ